ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ประเด็นร้อนบิ๊กเนบอกถึงการไม่ถ่ายทอดสดทีมชาติไทย AFFCup สองพันยี่สิบสอง โดยการเป็นประเด็นเด็ดนะฮะร้อนแรงอย่างมากหลังจากผ่านการแข่งขันไปแล้วหนึ่งนัดของทีมชาติไทยที่ถล่มเอาชนะทีมชาติบรูไนไปถึง ห้าต่อศูนย์ ในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง และยังไม่มีท่าทีนะว่าจะมีช่องไหนมาถ่ายทอดสดโดยเฉพาะในแมตช์ต่อไปที่กำลังจะเปิดสนามบอลธรรมศาสตร์รังสิตพบกับทางทีมชาติฟิลิปปินส์โดยประเทศไทยนั้นกลายเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ไม่ได้มีการถ่ายทอดสดทำให้มีเสียงวิจารณ์มากมายล่าสุดทางบิ๊กเนเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่ไม่มีการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่าไม่ซีเรียสกับการไม่มีการถ่ายทอดสดนะทีมชาติไทยพร้อมมองนะว่าควรจะนำเงินที่ไปจ่ายตรงนี้มาพัฒนาฟุตบอลไทยจะดีกว่าไหมจะทำให้ทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกได้อย่างแน่นอนไม่งั้นเราได้ดูแต่คนชาติอื่นเตะบอลโลกนักฟุตบอลไทยไม่มีทางไปฟุตบอลโลกได้หรอกนะ ผมเนี่ยเฉยๆนะเพราะอย่างเมื่อวานนี้ผมเชื่อว่าพวกเราหลายคนก็ไปช่องทางธรรมชาติกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปถ้าจะเอาเงินถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกสี่ปีคือ หนึ่งพันหกร้อย ล้านมาหารสี่และเอาไปทำนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดเดียวผมเชื่อว่าเรานั้นจะได้ไปฟุตบอลโลกอย่างแน่นอนแต่ถ้าเราจ่ายทุกสี่ปี หนึ่งพันหกร้อย ล้านเราได้แต่ดูคนชาติอื่นเตะบอลโลกกันนักฟุตบอลไทยไม่มีทางไปฟุตบอลโลกได้หรอกนะวิธีคิดมันต้องเปลี่ยนเราดูพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกเราก็เสียเงินดูได้แล้วทำไมเวลาทีมชาติไทยเตะบอกเป็นคนไทยรักทีมชาติไทยเสียเงินดูหน่อยดีกว่าไหมส่วนตัวผมคิดอย่างนี้ อันนี้เวลาทีมชาติเตะบอลขอดูฟรีแบบนั้นและเวลาบอลนอกเตะไปยอมเสียเงินและตั้งคำถามว่าแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีแมนซิตี้เป็นญาติฝ่ายไหนชาติอะไร ดี เอ็น เอ ตรงกันไหมถึงไปเสียเงินเชียร์เขาอยู่ได้นี่คือวิธีคิดที่ต้องปรับของคนไทยแฟนบอลคนไทยต้องปรับทัศนคติใหม่และวิธีคิดที่จะสนับสนุนฟุตบอลไทยไม่ใช่เชียร์บอลไทยเวลาทีมชาติเตะเวลาสโมสรเชียร์เตะเสียเงินได้แสดงว่ารักสโมสรที่เชียร์มากกว่าทีมชาติใช่ไหม นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะมีกระแสตอบกลับของบิ๊กเนไหมถึงการพูดถึงประเด็นนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ หลังไม่มีการถ่ายทอดสดเปิดราคาตั๋วเข้าชมทีมชาติไทยดวลกับทางทีมชาติฟิลิปปินส์ศึก AFFCup นัดแรกในบ้านโดยเปิดราคาตั๋วเข้าชมเกมทีมชาติไทยแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง นัดแรกในบ้านหลังไม่มีการถ่ายทอดสดทางช่องทีวีให้แฟนบอลได้ชมซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะลงสนามนัดแรกในบ้านพบกับทางทีมชาติฟิลิปปินส์ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่สนามมอธรรมศาสตร์ปรากฏว่าราคาตั๋วเข้าชมเกมดังกล่าวของทีมชาติไทยนั้นก็มีโซน ดับเบิลยู หนึ่ง ถึง ดับเบิลยู แปด อยู่ที่ หกร้อย บาท โซน E สี่ร้อยห้าสิบ บาท โซน S สองร้อยห้าสิบ บาท โซน N สองร้อยห้าสิบ บาท และโซนทีมเยือน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทในครั้งนี้ แต่อย่างไรก็ตามต้องลุ้นกันนะว่าจะมีการถ่ายทอดสดหรือไม่สำหรับนัดที่สองซึ่งทาง เอ เอฟ เอฟ นั้นได้มีการลดราคาลิขสิทธิ์ลงมาจากเดิมเยอะเลยทีเดียวนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบากันดีครับ ชนาธิปโพสต์ภาพคู่พร้อมแคปชั่นแท็กชื่อเมพิชนาธนะ โดยงานนี้ทางเมสซี่เจชนาธิปสงกสินดาวรุ่งกัปตันทีมชาติไทยโพสต์ภาพคู่กับเมพิชนาธสาขากรดาราสาวสวยชื่อดังของวงการบันเทิงไทยซึ่งนะฮะเป็นภาพล่าสุดเมื่อทั้งคู่เนี่ยไปออกงานแล้วบังเอิญบังเอิญเจอกันในงานโดยชนาธิปสงกสินได้ใส่แคปชั่นให้กับทางโพสต์โดยระบุนะว่าโชคดีในทุกๆเรื่องนะครับขออนุญาตพี่บิ๊กด้วยนะครับพร้อมกับชนาธิปทำการแท็กชื่อของเมพิชนาธในครั้งนี้ ทางนี้ทางชนาธิปสงกสินและก็เมพิชนาธสาขากรนั้นเป็นการภาพถ่ายคู่กันครั้งแรกในรอบหลายปีนับตั้งแต่แนวรุกทีมชาติไทยค้าแข่งกับสโมสรฮอกไกโดคอนเซสโปรในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ไม่ใช่บดีเธอนะฮะแต่เป็นการเจอกันในงานโดยบังเอิญบังเอิญพอดิบพอดีก็เลยขอแชะไว้สักหน่อยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ คอนซะทีมสุภโชคแยกทางชินโซโกโรกิเสริมกองหน้าตัวใหม่นะ โดยงานนี้จับตากองหน้าตัวใหม่ทัพซัปโปโรให้ดีเมื่อสโมสรฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรต้นสังกัดของสุภโชคสารชาติดาวรุ่งทีมชาติไทยประกาศแยกทางกับกองหน้าญี่ปุ่นตัวเก๋าอย่างทางชินโซโกโรกิ โดยหลังจากเจ้าตัวหมดสัญญายืมตัวและเดินทางกลับไปยังสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งแห่งเมืองไซตามะโดยหลังจากนี้ต้องจับตาดูให้ดีสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยของเราที่เพิ่งได้รับสัญญายาว ห้า ปีกับทางทัพซัปโปโรจะได้เล่นร่วมกับกองหน้าคนใหม่คนใดที่จะเข้ามาแทนที่ชินโซโกโรกิในครั้งนี้เพียงแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ช้างศึกกลับถึงไทยหลังเก็บชัยเปิดทัวร์อาเซียนมาโน่ปล่อยพักหนึ่งวันนะ โดยช้างศึกชุดใหญ่ตบเท้ากับไทยเป็นที่เรียบร้อย หลังทำศึกเปิดหัวอาเซียนคัพบุกอัดบรูไนไป ห้าต่อศูนย์ ด้านมาโน่โพกิ้งงดซ้อมหนึ่งวันปล่อยนักเตะได้พักฟื้นเต็มที่เผยมีเวลาเตรียมทีม สี่ วันก่อนจะฉากกับทางฟิลิปปินส์ในวันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคมนี้ โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่หลังจากประเดิมเกมนัดเปิดสนามได้อย่างสมบูรณ์สวยหรูนะฮะในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง โดยการบุกไปถล่มเอาชนะบรูไนไป ห้าต่อศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาส่งผลให้ทัพช้างศึกรั้งจ่าฝูงกลุ่ม A ในขณะนี้ โดยล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่ท่าอากาศยานดอนเมืองทางมาโน่โพกิ้งและนักเตะช้างศึกรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยโดยมีแฟนบอลไทยบางส่วนได้ร่วมไปให้การต้อนรับในครั้งนี้ โดยมาโน่โพกิ้งได้ให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวนะว่าแน่นอนครับวันนี้เดินทางกลับมาและเครื่องก็มีดีเลย์ผู้เล่นเราก็เหนื่อยจึงทำให้เราต้องพักกันหนึ่งวันก่อนจะกลับมาลงซ้อมกันอีกครั้งโดยเรานั้นมีเวลาซ้อม สามถึงสี่ วันก่อนจะถึงเกมต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วต้องรักษาสภาพผู้เล่นให้พร้อมก่อนเกมในวันจันทร์หน้าสำหรับแชมป์เก่าทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมลงเตะในเกมนัดที่สองเปิดบ้านรับมือฟิลิปปินส์ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์สเตเดียมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไม่มีการถ่ายทอดสดให้แฟนบอลไทยได้รับชมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ฮอนด้าโพสต์โดนโทรป่วนตอนตีสี่หามาตรการรับมือกับทางอินโดก่อนแข่งขันโดยทีมชาติกัมพูชาภายใต้การคุมทัพของเคสุเกะฮอนดะอดีตทีมชาติญี่ปุ่นที่เกมแรกเอาชนะฟิลิปปินส์ไป สามต่อสอง ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายการ เอ เอฟ เอฟ Championship สองพันยี่สิบสอง โดยเกมนัดต่อไปกัมพูชานั้นจะต้องบุกไปเยือนอินโดนีเซียเพื่อจะลงแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ล่าสุดขุนพลนักเตะทีมชาติกัมพูชานะฮะที่นำทัพมาโดยเคสุเกะฮอนดะเดินทางไปถึงประเทศอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อจะลงตามการแข่งขันนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มแต่ก็มีประเด็นเกิดขึ้นเมื่ออดีตทีมชาติญี่ปุ่นทุกคนคุมทีมชาติกัมพูชาออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลส่วนตัวว่าเมื่อคืนนี้มีสายโทรเข้ามาที่ห้องพักสองครั้งแต่พอจะรับสายก็ถูกวางไปซะก่อนซึ่งช่วงเวลานั้นเป็นเวลาประมาณตีสี่เกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นนัดสำคัญดังนั้นผมจะกำชับในเรื่องของมาตรการก่อนเกมการแข่งขันหนึ่งคืนกับผู้เล่นนะ สำหรับทีมชาติกัมพูชามีคิวพบกับทางอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่สนามจิราโลบุงกาโนหรือสนามเสนายันเดิมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ ตรังกานูเปิดตัว เอ เค ไน อดิศักดิ์ไกรสอนโยกล่าตาข่ายซูเปอร์ลีกมาเลเซียนะ โดยกอล์ฟอดิศักดิ์ไกรษรกองหน้าเมืองทองเปิดตัวย้ายไปค้าแข้งลีกต่างแดนกับสโมสรตรังกาโน เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยแม้ก่อนหน้านี้จะมีกระแสข่าวลืออย่างหนักว่าหงหอกวัยสิบปีรายนี้จ่อย้ายไปเล่นกับทางทีมร่วมไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ก็ตามทีโดยสโมสรตรังกาโน เอฟ ซี ทีมจากทางศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกได้ให้ความสนใจฝีเท้าเจ้าของฉายา เอ เค ไนน์ เป็นอย่างมากก่อนจะจัดการเซ็นสัญญาเพื่อจะดึงตัวมาลุยลีกสูงสุดแดนเสือเหลืองในฤดูกาลหน้าโดยตอนนี้เจ้ากอล์ฟยังติดภารกิจกับทางทีมชาติไทยลุยศึก เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง สิบหก มกราคมปีหน้าสำหรับทาง เอ เค ไนน์ ลงสนามให้กับทางเมืองทองในช่วงเลกแรกรวมทุกรายการทั้งหมด สิบสี่ นัดยิงไปทั้งหมด ห้า ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ขณะเดียวกันเจ้ากอล์ฟเองก็ผ่านการลงเล่นในลีกสูงสุดของเมืองไทยมาหลายสโมสรอาทิเช่นบุรีรัมย์โปลิศเทโร เอฟ ซี การท่าเรือ เอฟ ซี โดยลงเล่นในไทยลีกไปทั้งสิ้น สองร้อยสิบ นัดยิงไปทั้งหมด ห้าสิบเก้า ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ